สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เข้าใจธรรมเข้าใจชีวิต ช่องธรรมะที่จะพาคุณก้าวข้ามความทุกข์ ด้วยปัญญารับความมั่งมีด้วยใจที่ปล่อยวาง ที่นี่เราไม่สอนแค่หลักธรรม แต่เราสื่อให้คุณเข้าใจอย่างแท้จริง เพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เงิน งาน ครอบครัว หรือใจที่ไม่เคยสงบ เพราะเมื่อเข้าใจธรรม คุณก็จะเข้าใจชีวิต และไม่มีวันที่ต้องทุกข์เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันแสงธรรมให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ เรามารับธรรมรับทรัพย์ไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นั้นสุดช็อก เผยแล้วความลับคำทำนาย3อาจารย์ดัง สุดแม่นยำในเดือนกรกฎาคม สำหรับชาวราศีเมษ เมื่อหมอปลายพรายกระซิบ ลูกรักของท่านยม ได้เผยคำทำนายที่แม่นยำ อย่างกับตาเห็นในเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีเมษถึงคราวรวยมหาศาล เนื่องจากในเดือนกรกฎาคมนี้ มีดาวสองดวงหนุนทับดวงชะตา เปล่งพลังอันแข็งกล้า สนับสนุนและส่งเสริมชาวราศีเมษด้วยพลังงานความดีที่สะสมมาทำให้ชาวราศีเมษชีวิตเปลี่ยนนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นดวงดาวที่สนับสนุนชาวราศีเมษรวมไปถึงเหล่าวงเทพที่ตามองไม่เห็น ได้เปิดทางและประทานพร ให้ชาวราศีเมษจะได้รับแต่สิ่งดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือเรื่องโชคลาภก็ตาม หมอปลายพรายกระซิบได้เห็นนิมิตที่แม่นยำ อย่างกับตาเห็นถึงดับพูดออกมาว่า ในเดือนกรกฎาคมนี้ ราศีเมษนั้นคือราศีเดียวที่ดวงพุ่งแรงแบบสุดๆ ท่านยมยังได้บอกอีกว่าชาวราศีเมษนั้น เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเหล่าวงเทพจะเป็นราศีที่ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ตกอับได้ไม่นานก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ และคอยไปอุปถัมภ์ค้ำจุน ชีวิตจะเจอกับอุปสรรคมากมายสักแค่ไหน ก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี และเมื่อดวงดาวสองดวงในจักรวาลได้โคจรสนับสนุนชาวราศีเมษ ยิ่งทำให้ดวงโดดเด่น มีพลังงานดีๆที่สนับสนุนชาวราศีเมษอย่างเต็มที่ คำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบยังตรงกับสองอาจารย์ดัง หมอช้างและหมอลักษณ์ฟันธงว่า
เมื่อดวงดาวสองดวงได้โคจรพร้อมกันคือสิ่งมหัศจรรย์และน่าประหลาดใจ ที่สนับสนุนให้ชาวราศีเมษจะเจอกับปาฏิหาริย์อย่างน่าประหลาดใจ ฟันธงได้เลยในเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีเมษนั้น ดวงรุ่ง พุ่งขึ้นแรงแบบสุดๆ สิ่งไหนที่ทำให้เจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างที่คอยกลั่นแกล้ง หรือว่าจะเป็นโรคภัย แค่เจ็บก็จะหายไปในวงจรของชีวิตชาวราศีเมษจะพบเจอแต่ความสมหวัง อิทธิพลของดวงดาวได้โคจรพร้อมกันสองดวง มีพลังที่แข็งแกร่งส่งเสริมให้ชาวราศีเมษได้รับพลังงาน 100% เมื่อดาวอาทิตย์ได้โคจรพร้อมกับดาวพฤหัสบดี การโคจรในครั้งนี้ให้ชาวราศีเมษยกมือแล้วพิมพ์คำว่าสาธุมา3ครั้งได้เลยจะสร้างปาฏิหาริย์ให้ชาวราศีเมษอย่างแน่นอน ดาวอาทิตย์โคจรในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมให้ชาวราศีเมษในการเป็นผู้นำให้มีอำนาจและวาสนา มีเกียรติยศศักดิ์ศรี สามารถทำให้ชาวราศีเมษนั้น เป็นคนที่มีอำนาจเป็นผู้นำไม่ว่าจะอยู่ในฐานะต่ำต้อยสักแค่ไหน ก็จะมีคนคอยผลักดันให้เป็นคนที่มีอำนาจและวาสนา เพราะการโคจรของดาวอาทิตย์ที่จะส่องแสงอันเจิดจ้าเหมือนดาวพระอาทิตย์ส่งเสริมชาวราศีเมษ รวมไปถึงการโคจรของดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งโชคลาภความรู้การศึกษา การเรียนรู้และความสำเร็จในชีวิต ส่งเสริมให้ชาวราศีเมษมีอิทธิพลในเรื่องของโชคลาภ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนโตจากโชคลาภ ไม่ว่าชาวราศีกุลจะปิดตาจับปรับตา ซื้อรางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดี เรียกได้ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ ดวงดาวจะส่งเสริมชาวราศีเมษจะไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจในชีวิตอีกต่อไป ชีวิตจะผ่านอุปสรรคทั้งหลายด้วยความสามารถของตัวชาวราศีเมษเอง รวมไปถึงเทวดาจะเปิดทาง ชี้ทางให้ชาวราศีเมษให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายสิ่งที่น่าเหลือเชื่อแต่จะเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีเมษ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เป็นเด็ดขาด เพราะความเชื่อและศรัทธาเท่านั้นที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นจริงกับชาวราศีเมษ อันที่น่ามหัศจรรย์ใจและประหลาดใจมากที่สุด ถึงข่าวดวงเปิดดวงปัง ชีวิตจะหลุดพ้นจากวิบากกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าการเงิน โรคภัยไข้เจ็บก็จะหายดังปิดทิ้งฮือฮากันทั่ววงการหมอดูเมื่อหมอปลายพรายกระซิบได้เห็นนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น ถึงกับอ้าปากค้าง และสิ่งที่จะกล่าวมานั้นมันคือเรื่องจริงและน่ามหัศจรรย์ เมื่อได้ฟังแล้ว ตัวของท่านนั้นจะประหลาดใจ เพราะในคลิปนี้จะเผยถึงความลับการทำนายที่แม่นยำอย่างกับตาหิน เมื่อดาวหลายดวงได้โคจรได้ตำแหน่งหมอหลัก ถึงกับพูดไม่ออกเพราะใน100 ปีจะมีเพียงหนึ่งครั้ง ถึงการโคจรของดวงดาวที่แปลกประหลาดและมหัศจรรย์ จะเปลี่ยนชีวิตของคนทั่วสารทิศอย่างทันตาเห็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสิ่งที่ดีและสิ่งที่มหัศจรรย์ เมื่อหมอดูทั่วสารทิศได้ทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกัน คำทำนายนี้อ้างอิงจากตำราโบราณโหราศาสตร์ไทย และการโคจรของดวงดาวเป็นหลัก ตัวของท่านนั้นจะมีดวงที่จะได้ปลดหนี้ปลดสินดวงชะตามหาโภคทรัพย์วิ่งเข้าหาดังปาฏิหาริย์ประตูเงินประตูทองได้เปิดขึ้นแล้ว คลื่นพลังงานแห่งบุญได้เข้ามากระแทกตัวท่านแบบจุกๆ และชีวิตหลังจากผ่านคืนนี้ไป ภายใน 3 วัน 7 วัน เตรียมตัวถูกหวยรางวัลใหญ่ เพราะว่าดวงโชคลาภโดดเด่นมาแรง แสดงความยินดีกับท่านผู้มีบุญบารมีกันทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตาและวาสนา ของผู้ที่มีพลังแรงศรัทธา ผู้ที่มีคลื่นแห่งบุญถึงคราวแล้ว ที่ตัวของท่านนั้นจะบอกลาความจน ดวงชะตาฟ้าลิขิตไว้แล้ว ตัวขององค์ท่านนั้นจะถูกรางวัลใหญ่ จะได้เงินล้านมากองอยู่ตรงหน้า จะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน จากการถูกหวย ได้เงินล้านแบบงงๆอย่างแน่นอน เพราะดวงการเงินขึ้นแรงมาก 100 ปีจะมีเพียง1ครั้งเท่านั้น
เมื่อได้เปิดเพจตำราโบราณที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือได้ทำนายถึงดวงชะตาและวาสนาของตัวท่านนั้นเป็นคนมีบุญญาธิการสูงจะมีเหล่าพงเทวดาคอยปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นจะเข้ามาหนุนนำโดยจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีดวงชะตามหาโภคทรัพย์มีดวงชะตาเศรษฐีและนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนั่นก็เป็นเพราะว่าบุญและวาสนาของตัวท่านแท้ๆที่จะมีโชคลาภลอยพุ่งชนตัวของท่านแบบไม่ทันตั้งตัว และก่อนที่ท่านนั้นจะไปรับชมรับฟังพยากรณ์ที่เป็นความลับที่แม่นยำอย่างกับตาเห็นให้ตัวของท่านนั้นจงเปิดดวงเปิดทรัพย์รับโชคด้วยการพิมพ์คำว่าสาธุ3 ครั้งและกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้สาธารณชนคนทุกทิศทางได้รับรู้เพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่มันคอยฉุดดึงฉุดรั้งไม่ให้ชีวิตของตัวท่านนั้นไม่พบกับความเจริญกับเขาสักทีถึงเวลาที่ดวงจะเปิดดวงจะปังกับเขาแล้วหลังจากนี้หลังจากที่ตัวของท่านนั้นได้อดทนอดกลั้นสู้กับปัญหาหลายๆประการเรียกได้ว่าชีวิตทั้งหมดทั้งเหนื่อยทั้งหนักทั้งหนาเสียเหลือเกินเพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีดาวหลายๆดวงที่โคจรเสียหลักโคจรผิดทิศผิดทางทำให้ดวงชะตาของตัวท่านนั้นแตกหักเป็นรอยแยกที่ใหญ่หลวงและนับจากวันนี้เป็นต้นไป ราหูคลายทรัพย์นั่นก็แปลว่าตัวของท่านนั้นจะได้รับพลังงานที่ดีเข้าสู่ชีวิตพลังงานแสงแห่งความดีสายเข้าสู่ชีวิตดั่งแสงสปอตไลท์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขโชคลาภจะเข้ามาแบบรัวๆและเมื่อดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริที่หมายถึงอุปสรรคและปัญหาเรื่องหนี้สินศัตรูของตัวท่านได้ย้ายออกไปก็แปลว่าศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองอุปสรรคและปัญหาหลายๆอย่างจะหายไปและจะส่งผลดีกับเจ้าชะตา ก็นับว่าจะทำให้ชีวิตของตัวท่านนั้นกลับมาเฉิดฉายรุ่งเรืองได้อีกครั้ง เพราะปัญหาหนักๆอุปสรรคใหญ่ๆที่ตัวของท่านนั้นที่ได้พบเจอก่อนหน้านี้จากนี้ต่อไปก็จะคลี่คลายได้มากขึ้น
และเมื่อดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรเข้าสู่ราศีซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ดีในดวงชะตา ก็จะทำให้สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหญ่ๆ และความน่ายินดีหรือว่าช่วงเวลาที่ดี จากนี้จะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองความสมหวังเข้ามา จะเกิดความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภจะมีความโชคดีในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาในหลายช่องทาง
จากช่องทางใหม่ๆเข้ามามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ถึงเวลาที่จะเป็นช่องของการเงินเจ้าชะตากลับมาโดดเด่นและเฉิดฉาย เนื่องจากดาวพุธย้ายคู่กับดาวศุกร์จุติที่จะทำให้ตัวของท่านนั้นโดดเด่นและก็จะมีมุมสัมพันธ์ที่ดีกับดวงดาว เมื่อดาวพฤหัสดาวแห่งวาสนาของตัวท่านนั้น จะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนมหาสุขที่หมายถึงความสุข ความเจริญรุ่งเรืองความสมหวังในชีวิต ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นจะมีโอกาสเก็บเกี่ยวความสำเร็จท่านในเรื่องของทรัพย์สิน หลักทรัพย์ ครอบครัว อีกบางคนอีกบางท่านก็จะได้ขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ให้ดีมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลาต่อมาหลังจากนี้จึงถือว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญมากขึ้น และต่อจากนี้หลายๆท่านจะได้รับสิ่งดีๆ สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิต และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นควรที่จะระวังคืออย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆ คนที่ไม่สุจริตเพราะจะทำให้ตัวของท่านนั้นค้นเสื่อมเสียชื่อเสียงเสียโอกาสในชีวิตก็เป็นได้ อาจจะเสี่ยงขึ้นโรงขึ้นศาลได้ดวงการงานถือว่าเป็นโชคดีของตัวท่านเพราะจะมีดาวเจ้าเรือนการเงินจะโดดเด่นและเฉิดฉาย ได้ตำแหน่งจะได้รับพลังงานจากดาวพุธและก็ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งแห่งสุภะนั่นก็แปลว่าอะไรที่เคยยาก อะไรที่มีปัญหามีอุปสรรคในหลายอย่างก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นที่เคยทุกข์ยากลำบากและเหน็ดเหนื่อยมาอย่างไร เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายจากการเล็งดวงชะตาตัวของท่านนั้น จะทำให้ปัญหาที่เคยหนักภาระที่เคยใหญ่ที่เคยมีก็จะอ่อนกำลังลงไป และตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีและเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสม ในเรื่องของการลงทุน การเปิดกิจการ ขยับขยายธุรกิจที่เล็กๆให้เติบโต จากธุรกิจที่เล็กให้เติบใหญ่และให้ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงการเดินทางพบปะเจรจาใดๆ ก็ถือว่าในช่วงนี้ก็จะมีผลประโยชน์มีลาภผลเข้ามาอย่างมากมายสำหรับราศีของตัวท่านนั้น
เมื่อดาวนพเคราะห์ย้ายครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ดวงชะตาของตัวท่านนั้นเข้าสู่ดวงชะตาหาโภคทรัพย์ เป็นดวงชะตาที่โดดเด่นมากที่สุดในรอบ100 ปีที่รอคอยกำลังจะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะผ่านช่วงเดือนนี้ไปแล้ว ดวงชะตาของตัวท่านก็จะย้ายจากฐานปกติ เป็นฐานดาววงมหาโภคทรัพย์ ดวงมหาเศรษฐี สิ่งใดก็ตามที่ตัวของท่านนั้นได้ตั้งใจและปรารถนาที่จะได้บ้านหลังใหญ่ รถคันใหม่ที่สวยหรู ฐานะมั่งมีและมั่นคง ได้จับเงินก้อนโตอย่างมหาศาลในเร็วๆวันนี้ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับวาสนาของตัวท่าน
แล้วถึงคราวแล้ว ชีวิตจะเปลี่ยนครั้งใหม่ เพราะบุญเก่าเทวดาหนุ่มนำชี้ทางประทานพรให้แก่ตัวของท่านทุกๆคน ให้ชีวิตโบกลาความจน เพราะเป็นคนที่มีโชคลาภเป็นคนที่มีความโชคดีในเรื่องของเงินเงินทองทองหมอดูหลายสำนักต่างก็ทำนายไทยทักออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า หลังจากสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านนั้น คือดวงชะตาเงิน คือดวงชะตาทอง จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาหาชีวิตของตัวท่าน หลังจากนี้เป็นต้นไป อุปสรรคและปัญหาต่างๆ รวมไปถึงความทุกข์ยากลำบากใจต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ก็จะประลายหายสิ้นหมดไป หรืออาจจะมีบางเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็จะทุเลาเบาบางลงไป หลังจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของตัวท่านนั้นก็จะมีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ประสบแต่ความสำเร็จในหน้าที่การงานและเงินทอง สิ่งที่เคยติดติดขัดขัดก็จะประลายหายไป จะสมหวังทุกประการ
โชคลาภและสิ่งที่ดีจะเข้ามาหาโดยรวมแล้วดวงชะตาของตัวท่านในปีนี้ การเงิน การงาน โชคลาภวาสนา และในเรื่องของเงินเงินทองทองคือดีขึ้นมาก ดีแบบทวีคูณเลยก็ว่าได้ เมื่อดวงเปิดแล้ว จะหนีให้ตายก็หนีไม่พ้น จากความร่ำรวยแน่นอน เมื่อหมอปลายได้เปิดนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น อุปกรรมเก่าที่ตัวของท่านขอบอกเลยว่า ดวงชะตาของตัวท่านนั้นกำลังจะหลุดพ้นจากวิกฤตกำลังจะพ้นจากวิบากกรรม ทางด้านของการเงินจะหมดเคราะห์หมดโศกโรคภัยแค่เจ็บจะหายไป เพราะดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จากชีวิตที่เคยอับเฉาให้กลับกลายเป็นรุ่งเรือง จากเรื่องการเงินที่เคยติดติดขัดขัดและฝืดเคือง จะกลับกลายเป็นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ก็เพราะว่ากองบุญเก่าที่ตัวของท่านได้สะสมตั้งแต่ในอดีตชาติปางก่อน ตามมาคอยหนุนนำดวงชะตา เพราะบุญเก่าของตัวท่านนั้น เคยร่วมสร้างเคยร่วมบำรุงพระพุทธศาสนา ในการสร้างวัดวาอาราม สร้างโบสถ์สร้างกุฏิที่พักสำนักสงฆ์ต่างๆ และท่านยังได้เคยบริจาคทำบุญทำกุศลกับคนยากไร้ เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยาก จึงทำให้กองบุญบุญเก่านี้ จัดเป็นกองบุญของคนที่มีบุญมีวาสนา และตัวของท่านนั้นยังบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้แก่วัดวาอาราม ซึ่งเป็นบุญที่ใหญ่หลวงจะทำให้ตัวของท่านนั้น จะเป็นเศรษฐีเงินล้านมีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น จนสามารถลืมตาอ้าปาก และมีหน้ามีตาในสังคมได้ ดวงตาของตัวท่านนั้นจะดึงดูดกระแสเงินสดให้เข้ามาหา มีดวงที่จะมีโชคลาภมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้จับเงินล้านก้อนโต จะมีเงินมากมายมากองอยู่ตรงหน้าอย่างแน่นอนนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สิ่งต่างๆ ทั้งในดวงชะตาการงาน ดวงชะตาการเงิน และเรื่องสุขภาพ เรื่องของความรัก และเรื่องของการเสี่ยงโชค เรื่องของความร่ำรวยเรียกได้ว่า เป็นโคตรมหาเศรษฐีมีเงินมากมายเหลือเก็บก็เพราะว่าฐานของดวงชะตาของตัวท่านนั้น ไม่ได้อยู่ในส่วนของดาวนภพอีกแล้ว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ม่านหมอกที่เคยปิดบังดวงของตัวท่านอยู่ มันได้จืดจางและประหลาดหายสิ้นหมดไปแล้วสำหรับตัวของท่านนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่น่ารักพูดจาไพเราะ จึงเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง เป็นที่รักของคนที่ได้พบเห็น และมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าตา และกริยามารยาทสิ่งนี้ คือเป็นดวงมหาเสที่ติดตัวของท่านมาตั้งแต่เกิดสำหรับเจ้าชะตาทั้งหลายในเดือนนี้ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่เจ้าชะตาทั้งหลาย ดวงชะตาของตัวท่านจะค่อยๆดีขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ เพราะบรรดาดวงดาวหลายดวงทั้งหลาย ก็จะยอมออกจากตำแหน่งมรณะ แล้วมาชุมนุมและรวมตัวกันในตำแหน่งสุภรานั่นก็จะทำให้ตัวของท่านในเดือนนี้ เป็นเดือนแห่งความสุข ความสมหวัง ความดีงามจะเข้ามาในชีวิต จึงถือว่าจากนี้ไปเป็นเวลาที่ประตูบุญได้เปิดขึ้นแล้ว และดวงดาวทั้งหลายนั้น จะโคจรเพื่อหนุนส่งโอกาสดีๆให้เจ้าชะตา จะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิต และสำหรับการโคจรเคลื่อนย้ายราศีของดวงดาวทั้งหลาย จะส่งผลอย่างมีประสิทธิภาพกับดวงชะตากับชีวิตของตัวท่านก็ถือว่าเป็นจังหวะและเวลาที่หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของตัวท่านนั้นจะค่อยๆเคลื่อนตัวไปสู่ทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ว่าเดิม เนื่องจากบรรดาดวงดาวน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง
ดวงดาวทั้งหลายก็กำลังเล็งราศีย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่ดี จึงถือว่าอะไรที่เคยยาก อะไรที่เคยหนัก อะไรที่เคยเหนื่อยและลำบากใจ จากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในช่วงเวลานี้ก็จะปรากฏว่ามีดวงดาวหลายดวงที่โคจรถอยหลัง และในบางท่านในช่วงนี้จะเคลื่อนตัวค่อนข้างจะช้า แต่ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเยอะแยะ เพราะถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนหลายท่านใน 12 ราศียังไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเจ้าชะตาในเดือนนี้ ก็ยังเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาทั้งหลาย ที่ตามองไม่เห็น จะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภถือว่าเป็นจังหวะเวลาของตัวท่าน ความสมหวังจะเข้ามาในชีวิต ด้วยมุมการโคจรของดวงดาวนั่นเอง ถือว่าจะมีสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาสำหรับตัวท่านนั้นเป็นคนที่รักใครแล้ว ก็จะรักจริง ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่ตนรัก แต่ถ้าได้เกลียดใครเข้าแล้วก็จะเกลียดจนเข้ากระดูกดำเลยก็ว่าได้ ชนิดที่ว่า ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบสำหรับตัวของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควร เรื่องของการเงินค่อนข้างจะชัดเจนจ้ะ มีโอกาสจะสมหวังสมดั่งใจ คนในครอบครัวก็จะอยู่เย็นเป็นสุข ตามตำราโบราณได้กล่าวเอาไว้ เมื่อดาวโคจรได้ตำแหน่ง ทุกๆคนที่ได้ฟังคลิปนี้ในราศีนี้ มักเป็นคนที่มีความมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาใดๆ จนกว่าจะประสบความสำเร็จตามที่ต้องการ เป็นคนที่รักเพื่อนฝูง มีบุคลิกภาพเป็นกันเอง เป็นคนรักเพื่อนและชอบสนุกสนานเฮฮาร่าเริง ไม่ชอบเอาเปรียบใคร และไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบได้ง่ายๆเช่นเดียวกัน ในบางเวลาตัวของท่านก็มีมุมเป็นเด็กในสายตาของคนอื่น เป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ แต่ก็เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต คบได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร
สำหรับตัวของท่านนั้นเป็นคนที่รักสันติสุข ถ้าหากว่ามีความทุกข์หรือเรื่องกังวลใจ ก็จะเก็บเอาไว้ในใจ ไม่แสดงออกมาให้ใครเห็นได้ง่ายๆสำหรับตัวของท่านนั้นยังเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้เป็นอย่างดีในหลายๆเรื่อง หลายปีที่ผ่านมา ชีวิตของตัวท่านนั้นได้เจอกับมรสุมลูกใหญ่พัดผ่านเข้ามา ในบางครั้งชีวิตของตัวท่านนั้น จะทำอะไรก็จะมีแต่อุปสรรคและปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาครอบครัว ตัวการงานและเรื่องของความรัก ส่วนหนึ่งนั้นอาจกรรมนายเวรในอดีตชาตินั่นเอง ขอให้ตัวของท่านนั้นคิดอยู่ในใจเสมอว่าเขามาถ่วงเวลา เพราะต้องการบุญกุศลจากเรา ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำบุญทำทานอุทิศบุญกุศล ขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร และหมั่นสร้างแต่กรรมดีทดแทน จะได้เป็นการเปิดทางในการดำเนินชีวิตของตัวท่านได้ดีมากยิ่งขึ้น ชีวิตของตัวท่านที่ผ่านมาผ่านความตายมาตั้งแต่เด็ก ถึงแม้บางคนจะเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ก็ต้องเป็นเสาหลักอยู่ดี
ชีวิตต้องแบกภาระด้วยความยินดี เพราะมีความสุขที่ได้ทำเพื่อคนอื่น ทำเพื่อครอบครัวคนที่ท่านรัก สำหรับตัวของท่านนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆ ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ถึงจะไม่ได้รวย แต่ก็รวยน้ำใจ จะเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับอยู่เสมอ หลังจากที่ราหูย้ายโคจรสถิตราศีจะส่งผลให้การเงินที่เคยขัดสนและฝืดเคือง ก็จะกลับมาราบรื่น มีโอกาสมีรายได้เข้ามาหลายช่องทางจากช่องทางใหม่ๆ เข้ามาอย่างเพิ่มพูน การเงินจะประสบผลสำเร็จ ค้าขายหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองหมดทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับตัวของท่านนะคะ ถ้าคิดดี ทำดี ด้วยดาวประจำตัว โคจรได้รอบ 30 ปี จะช่วยประคับประคองค้ำจุนหนุนนำ ให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง จะมีโอกาสที่ชีวิตจะมั่นคง ท่านใดที่หวังจะมีรถคันใหม่ป้ายแดง หรือว่าบ้านหลังใหญ่ก็จะมีเกณฑ์สำเร็จ เงินทองจะเข้ากระเป๋า จะมีโอกาสจะได้รับโชคลาภก้อนโต จากการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวง จะมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัลใหญ่ รางวัลที่1จะได้จับเงินล้าน เรื่องของหนี้สินของตัวท่านนั้นๆก็จะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้แต่สิ่งที่ตัวของท่านต้องทำในเดือนนี้นั้นก็คือหมั่นสร้างบุญก้อนกุศล ทำบุญเกี่ยวกับน้ำหรือทำโรงทานเกี่ยวกับน้ำจะช่วยเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินให้ไหลลื่น ชีวิตจะมีแต่ความสุขกายและสบายใจ ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนรักคนเมตตา และในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นได้ทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นมันเล็กหรือบุญใหญ่ ให้ตัวของท่านนั้นน้อมจิตอธิษฐาน อุทิศบุญกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตัวของท่านนั้นได้เคยล่วงเกิน
ไม่ว่าจะอยู่ในภพชาติไหน ให้ตัวของท่านนั้นได้ล่วงเกินส่งผลบุญกุศลให้กับคนที่มาถ่วง ไม่ให้ชีวิตของเราไม่พบกับความเจริญ ราศีของท่านนั้นจะมีความร่ำรวย และมีความมั่นคง และมั่งคั่งทางด้านการเงินและการงานในตลอดไป เกิดขึ้นจากหลากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นดวงดาวว่าที่จะส่งเสริมโอกาสในด้านของหน้าที่การงานหรือความสามารถเฉพาะตัว ถึงอย่างไรก็ตาม ควรระลึกอยู่ในใจเสมอว่า ความสำเร็จทางด้านการเงินและการงาน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงแค่เพียงอย่างเดียว แต่ยังจะต้องพึ่งพาความขยันและหมั่นเพียร การวางแผนที่ดีและมีวินัยในเรื่องของการเงิน และการใช้ชีวิตร่วมด้วย แต่การที่มีดวงที่ดีและมีโชคเข้าข้างในชีวิตนั้น สามารถเป็นแรงขับเคลื่อนและแรงผลักดัน ให้เราประสบความสำเร็จได้ไว และมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สุดท้ายนี้ ถ้าหากตัวของท่านคนใดที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบ จนแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจและแรงผลักดัน เพื่อให้สาธารณชนคนทุกทิศทาง ได้รับรู้และได้รับฟังด้วย เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอันใหญ่หลวง เพื่อให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง จงดลบันดาลให้ตัวของท่านนั้น พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมาไม่ขาดสาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐี โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงอย่าเข้ามาในชีวิตอีกเลย ศัตรูขอให้แพ้ภัยตัวเอง มีความก้าวหน้าในงานที่ทำไปตลอดทั้งปีนี้กับทุกท่านด้วยนะคะ ขอพระคุณจากใจที่ท่านได้เปิดใจรับฟัง ธรรมะจากช่อง เข้าใจธรรม เข้าใจชีวิต ในวันนี้ ขออานิสงส์แห่งการรับฟังธรรม จงส่งผลให้ชีวิตของท่าน หลุดพ้นจากทุกข์ พบแต่ความสุขใจ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีทองไม่ขาดใจ รับทรัพย์มั่งมีสีสุข ทั้งทางโลกและทางธรรม หากธรรมะนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อร่วมกันส่งต่อแสงธรรม ให้ถึงใจคนที่คุณรัก ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอความสงบเย็น จงมีแด่ทุกท่าน สาธุ สาธุ สาธุ